โมเสร็จแล้วนะครับ ทุ่นฟีนโมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปประกอบแล้วก็ลองกันนะครับผม เดี๋ยวไปลองปั่นดูว่า จะเพิ่มได้เท่าไหร่อ่า มันมีไดมิตซูเก้าสิบห้าแอมป์อ่าคู่นี้ของเดิม เก้าสิบห้า แอมป์ ตัวนี้เป็นมังกร ที เอฟ อาร์ สี่สิบห้า แอมป์เดิมนะครับ เดี๋ยว เราประกอบแล้วก็จะไป test กันที่ร้านช่างเอ็มนะครับว่า จะเพิ่มได้เท่าไหร่สองลูกนี้ครับ ติดตามนะครับ ไปลุยกันครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ไดมิตซูเก้าสิบห้า แอมป์นะครับ พันทุ่น พันฟีนโมนะครับ แล้วก็คัตเอาท์หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ก็มังกร ที เอฟ อาร์ พันทุ่น พันฟีนโมเช่นกัน ก็มี ซองฐานคัตเอาท์ อ่า แล้วก็ซ่อมแผงตัวนี้ ตัวนี้มังกร สี่สิบห้า แอมป์เดี๋ยวก็ เราจะไป test กันครับ ไปครับผม ครับ เริ่มกัน test
อ่าตัวนี้นะครับ
วันนี้พาได มังกรงานโมมาขึ้น dyno test อีกแล้ว
โอเค
<laughs> ที่ร้านช่างเอ็ม
อ้าวตัวนี้แบบใหม่นะครับแบบใหม่แล้วก็ค่า สิบสามโวลต์เลยนะครับตอนนี้เพราะว่า test ไปนิดนึง อ่าเพื่อความชัวร์อ้าว แล้วก็เปิดระบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็มาดูเลยนะครับ โอเคครับอ่าระบบทำงานโอเคนะครับ ชาร์จดีมากเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับ ชาร์จดีมากอ่าตอนนี้เรามาไล่ทีละระบบก่อนนะครับเอาแบบละเอียดเลยนะครับ อ้าวก็เรามาดึงจาก แอมป์มาตรฐานเดิมๆมันก่อนนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ แอมป์ อ่าตัวนี้สามสิบห้าแอมป์นะครับ ตัวนี้สิบห้าแอมป์นะครับก็เป็นห้าสิบแอมป์พอดีถูกไหมครับ
ครับห้าสิบแอมป์
อ่ายี่สิบกับสามสิบสามห้าอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคค่าแบตก็อยู่สิบสี่นะครับเพราะเมื่อกี้มัน
อ่า อ่าขึ้นมาห้าสิบ
โอเคครับนี่คือค่าเดิมๆของมันนี่คือไดแค่นี้ก็ไดเต็มร้อยแล้วครับไม่ต้องพูดแค่นี้ก็ไดเต็มร้อยแล้วอ่าทีนี้เราอยากรู้ว่า อ่ามัน จะดึงกระแสไฟจากที่เข้าโมได้เท่าไหร่ เอาความมาตรฐานเลยครับทีนี้ เอาไล่ไล่ทีอย่างนะครับเอาจาก กลางๆไปก่อนเมื่อกี้น้อยสุดกลางแล้วค่อยเอาเต็มที่นะครับ อ่าตัวนี้ค่าอยู่นะครับอ่าดูตรงนี้เลยนะครับเพราะระบบเดียวกันดิจิตอลกับเข็มนี่คือระบบเดียวกันครับ
ครับ
อ่าความละเอียดของมันเนี่ยนะตอนนี้อยู่ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบนะครับไล่เจ็ดสิบแอมป์แล้วนะครับ
อ่า
อ่า
เจ็ดสิบแอมป์
ถูกต้องครับเจ็ดสิบแอมป์ตัวนี้คือค่าเดียวกันครับเพราะว่าต่อระบบเดียวกัน
อ่า
ไฟยังบวกอยู่นะครับ นี่นี่ไฟยังบวกอ่ะทีนี้เราก็ เพิ่มเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นเก้าสิบเหมือนตอนแรกโอเคนะครับเก้าสิบเปี้ยเลยนะครับ ตัวนี้หกสิบอ่าสามห้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เปี้ยเลยนะครับ
อ่าเก้าสิบแอมป์นะครับ
ครับผมเนี่ยเก้าสิบแอมป์นะครับ นี่ครับ หกสิบสามห้า ไฟยังยังบวกอยู่นะครับ คือคือไม่ไม่โดนลบก็คือเต็มร้อยนะครับ ตัวเนี้ย นี่ครับได้เต็มร้อยแล้วอ่าถ้าเรามา test แบบว่า
ครับ
เอาแบบดึง ถ้าดึงตัวนี้นะครับ แล้ว ระบบไฟไม่มีปัญหาอะไรก็คือโคตรเต็มร้อยเลยครับ ตัวเดียวพอนะครับ นี่ครับ อ่า ความจริงก็ดึงให้เต็มที่นะครับ ก็คือเก้าสิบเลยนะครับ อ่า นี่ครับ สับยังไงก็ไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าแอมมันเต็มที่เท่านี้ครับ ไม่ว่าคุณจะสับยังไง
สุดแล้วครับก็คือ
นี่คือสุดครับ คือเหลือเหลือแล้วครับ เท่านี้
ก็คือลูกนี้ก็ โมได้เก้าสิบแอมป์นะครับทุกคน
<laughs> ครับเก้าสิบมาตรฐานเลยครับ ไฟยังเหลืออีกนะเก้าสิบไฟยังเหลือเต็มเต็มร้อยนะครับ ยังบวกอยู่นะครับ
ครับ
ครับ คือ โอเคแล้วครับ
โอเคนะครับครับผม
ที่สุดแล้วครับ เนี่ย
ครับ
ครับ
อ้าว เดี๋ยวเราก็
แล้วเรื่องระบบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ไอตัวมิซูเดี๋ยวก็จะลองปั่นดูนะครับ
โอเคครับ ความละเอียดสุดๆเลยนะครับ
อ่าก็คือสรุปไดมังกรนะครับ ที เอฟ อาร์ก็งานโมก็คือได้อยู่ที่เก้าสิบนะครับ
ครับ มาตรฐานครับ ไฟไม่ตกด้วยนะครับ เก้าสิบแอมป์นี่ไฟยังบวกอยู่นะครับ ไม่ใช่หล่นลงมาสิบสอง
โอเคครับเดี๋ยว
นะครับ
ดูลูกนี้ต่อนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ มาปกติแล้วนะครับ ที่เมื่อกี้ไล่ระบบก็คือ ไฟแบตมันหมดนะครับ ลืมปิด <laughs> มัวแต่คุย
<laughs>
อ่านะครับ มาดูครับตัวนี้โมใหม่นะครับ ของช่างบูเขานะครับ ตัวนี้ลวดใหญ่ เทียบเท่ากับปาเจโร่นะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกมีร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ ไปถามบริษัทได้มีนะครับ ตัวนี้ช่างเขาไม่ใช่โมแค่ฟินคอยนะครับ ทั้งทุ่น สองระบบรวมกันนะครับ อ่า มาดูกันว่าจะถึงร้อยห้าสิบหรือเปล่า อ่า เราไล่ไปทีหน่อยครับ
เดิมเดิมเก้าสิบห้าเนาะ
อ้าวหนึ่งครับ เอาธรรมดาก่อนนะครับ
อ่า
อ่า แบตเหลือ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ ห้าสิบ สี่สิบแอมป์ อ่า ตัวที่สองนะครับ อ่า แอมป์ต่ำสุดครับ โอ้โห โหลดไป วนเดียวนะครับ อ่า ทีนี้ตัวนี้ หกสิบ แอมป์นะครับ โอเคนะครับ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า อ่า อ่า เรามาเพิ่มเข้าไปอีกสัก สามสิบก็จะเป็นเก้าสิบนะครับ โอเคครับ เก้าสิบเปี้ยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเก้าสิบ
สามสิบกับหกสิบนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อ่า เก้าสิบแอมป์นะครับ ไฟแบต เหลือเหลือนะครับ ยังอยู่ สิบสามจุดสอง ไม่มีตกครับ แรงดีมากครับ อ้าว เรามาจัดเต็มทีนี้ครับ เอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มันจะเอาอยู่ไหมระหว่าง ตัวนี้หลักร้อยแอมป์ขึ้นนะครับ โอ้โหครับ นี่แค่ตัวเดียวนะครับ ใกล้ๆเลยครับร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสามสิบแอมป์ไฟไฟยังบวกอยู่นะครับ อ่า ไฟยังบวกอยู่นะครับ เอาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่าร้อยสี่สิบแอมป์นะครับ ร้อยสี่สิบห้าแอมป์นะครับ ยังบวกอยู่นะครับ เอาละครับ แค่นี้พอแล้วครับ
อ่าผ่านไหม
ร้อยร้อยสี่สิบแอมป์นี่ก็
ถือว่าผ่านไหมช่างเอ็ม อย่างนี้
โอ้โห ใครที่ต้องการเครื่องเสียงนะครับ ที่ใส่รถใส่อะไรนี่ครับ เอาไปใส่ครับไม่ผิดหวัง
อ่าแต่ช่างช่างโบจะเน้นพันโมไดเดิมนะครับ
นี่ครับระบบไฟมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ
อ่า
เรื่องระบบคัทเอาท์อะไรที่บางคนบอกว่ามันจะอย่างงู้นนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าแอมป์สูงยิ่งดี แบตเตอรี่แบตเตอรี่เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ไฟทุกอย่าง แต่ถ้าโวลต์คุณเกินสิบห้าขึ้นไปนะครับ เตรียมเสียตังค์เลยครับ หม้อน้ำเดือดแบตเตอรี่ระบบไฟต่างๆนะครับ เจ๊งนะครับ
โอ โอเค
โอเคครับท่านสวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณช่างเอ็มมากครับผมปั่น dyno test ให้ไปสองลูกนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได ไดเขาขายนะครับ ยิ่งแอมป์สูงยิ่งแรงนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
พร้อมส่งแล้วครับผมได ที เอฟ อาร์ แล้วก็ไดมิตซูนะครับผม อ่า ตัวนี้งานโมทั้งสองลูกนะครับ โมทุ่น โมง ฟินคอย ที เอฟ อาร์ สรุปได้อยู่ที่ เก้าสิบ แอมป์นะครับ จากของเดิม สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มิตซูก็ขึ้นมาเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ครับ จากของเดิม เก้าสิบห้า แอมป์ครับผม ก็สนใจก็ทักแชทหาช่างบูได้นะครับ พิกัดรองเมืองหัวลำโพงครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด เจ็ด ครับ สวัสดีครับ